สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องฝรั่งน้อยสาวอุดรในเยอรมัน Channel อีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับ EP นี้ก็คือ EP 3 นะคะ จากต่อ EP ที่แล้วนะคะ ที่เราวิ่งหัวสักหัวค่อมมาดูนาฬิกานะคะ ทุกคนค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ เราก็จะพากันทางใครทางมันนะคะ หลังจากที่เราดูนาฬิกาตีระฆังกันแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นักท่องเที่ยวที่มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้จากที่เพื่อนๆเห็นในคลิปก็ต่างแยกย้ายนะคะ ทางใครทางมันไปแล้วนะคะ ทุกคน และเราก็จะพาทุกคนนะคะ ตามนักท่องเที่ยวไปนะคะ เขาพาไปไหนเราก็จะพาไปนะคะ ไม่รู้เราจะไปทางไหนซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ที่นักท่องเที่ยวรวมตัวกันอยู่เกือบเป็นหมื่นนะคะ ตอนนี้ก็แตกสลายกันไปหมดแล้วนะคะ ทางใครทางมันค่ะ และเราก็เลือกที่จะมาทางนี้กันนะคะ ทุกคนคะขออนุญาตยกกล้องสูงนิดนึงนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ ทุกคนค่ะ ถ้าภาษาอีสานก็เดินต่อเท้ากันนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ นี่นะคะ โอ้ยหลายค่ะค่ะพี่น้องคะแออัดกันมากนะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างจะแบบแยกย้ายกันออกไปดูที่ต่างๆกันต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะนี่เลยนะคะ เห็นไหมนี่นะคะ นี่คือไอเดียของพ่อบ้านนะคะพ่อบ้านบอกว่าโอ้ยคนเยอะมากเลยแออัดนะคะ เราแวะร้านนี้กันดีกว่านะคะนั่นอาจจะเป็นข้ออ้างของพ่อบ้านมากกว่านะคะ เพราะว่าพ่อบ้านบ้านนี้เป็นพ่อบ้านสายหวานนะคะว่าแม่นหวานโรแมนติกเด้อค่ะทุกคนหวานแบบเบาหวานขึ้นตาเลยนะคะนี่ค่ะ เพิ่นมักกินขนมค่ะทุกคนพ่อบ้านบ้านนี้มักกินขนมแฮงค่ะบ่ว่าจะเป็นขนมอีหยังที่มีรสหวานนะคะ ทุกคนแต่ก็ยังบ่ได้เป็นเบาหวานเด้อค่ะแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงอยู่นะคะ ถ้ายังกินต่อไปนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ หลังจากที่พ่อบ้านบอกว่าโอ้คนแออัดนะคะ เราก็ได้พากันเข้าไปในร้านนี้นะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นบ่หลากหลายสีสันมากเลยนะคะ สีสันละลานตานะคะ ทุกคนค่ะดึงดูดลูกค้ามากเลยนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนะคะ ก็จะเหมือนคล้ายๆ ขนมถั่วตัดนะคะ ยัดไส้นะคะแยมผลไม้ ยัดไส้ช็อกโกแลต ยัดไส้ถั่วต่างๆนะคะ ทุกคนคะนี่แหละค่ะเพื่อนก็จะขายเป็นขีดนะคะ1อันกี่ขีดก็ตามราคานั้นไปนะคะ ทุกคนค่ะมาดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไรรสอะไรออกมานะคะ ทุกคนค่ะสำหรับพ่อแล้วพ่อบ่มีไอเดียที่จะกินอันไหนนะคะเพราะว่าพ่อไม่ค่อยชอบอาหารพวกที่เป็นขนมหวานๆเท่าไหร่นะคะ นี่ทุกคนเบิ่งสีสันค่ะทุกคนน่ากินมากเลยค่ะนี่ค่ะ บางอันก็จะล่อตาเด็กๆนะคะนี่นี่ค่ะนี่นี่นี่เห็นบ่ทุกคนนี่สีสันนี่เลยค่ะ พอเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินไปจ่ายตังค์นะคะ ทุกคนในล็อกที่จ่ายตังค์ก็มีอีกนะคะ จะเป็นพวกเยลลี่พวกขนมหวานต่างๆนะคะ เบิ้งสีสันเอาโลดค่ะ ขนาดเบิ้งสีสันกับน้ำลายเหนียวแล้วนะคะ ทุกคนเป็นฝืดๆคอนะคะ เป็นน้ำตาลนะคะ ฝืดคอกลืนน้ำลายยากนะคะ ทุกคนค่ะเบิ้งเอาโลดค่ะ เป็นตาหวานแห้งเนาะค่ะเนาะพ่อบ้านก็ถามเอาหยังบ่ว่าซั่นบ่ดอก ฉันยืนเบิ่งซื่อๆฉันก็หวานขึ้นตาแล้วนะคะ เบิ่งนี่ค่ะ ทุกคนเป็นตาหวานคักบ่สีสันนะคะ ทุกคนน้องฝรั่งน้อยบอกว่าเอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้ แม่บอกเบรกไว้ก่อนเลยนะคะทุกคนค่ะบ่ไหวอะค่ะกินแต่ที่ป้าๆพาซื้อนั่นก็หวานพอแฮงแล้วนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวไปรอดูกันนะคะว่าเราได้อะไรออกมากินนะคะทุกคนค่ะก็สิอยากซิมนำเขาเจ้าอยู่ค่ะเดี๋ยวเขาว่าสิว่ามาบ่ถึงนะคะทุกคนนี่ค่ะเห็นบ่นี่นะคะได้มา3แท่งนะคะทุกคนจ่ายไปก็นับจะประมาณเกือบ800กว่าบาทนะคะเพราะว่าเพิ่นสั่งเป็นขีดขายเนาะนี่ทุกคนก็อยากซิมนำเขาค่ะบอกพ่อบ้านบีๆให้แน่นะคะแบ่งให้หน่อยแล้วก็บีบออกมาให้หน่อยนะคะว่าอยากดูข้างในมีอะไรบ้างบีบก็บีบคักบีบแน่เนาะค่ะเนาะฝรั่งเพิ่นก็ความหมายก็ตรงคักเนาะบีบให้แน่พุ่นจนบ่เป็นทรงนะคะจนเห็นทุกอย่างเลยนะคะทุกคนค่ะอันนี้ก็จะเป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะก็จะมีถั่วนะคะถั่วบดนะคะที่ผสมน้ำตาลนะคะโอ้ยหวานหลายค่ะน้องฝรั่งน้อยว่าหวานบ่หวานว่าซั่นจะพยักหน้าอย่างคักเลยนะคะทุกคนค่ะนี่เลยค่ะนี่เห็นบ่ข้างนอกก็จะเป็นถั่วนะคะข้างในก็จะเป็นแป้งนะคะก็แป้งแล้วก็ใส่ข้างในก็จะเป็นถั่วอีกที่นึงก็จะมีน้ำตาลนะคะก็จะมีช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลตก็หวานอยู่แล้วนะคะไส้ก็ผสมน้ำตาลเข้าไปอีกนะคะทุกคนค่ะนะคะกำไว้จนเหี่ยวออกมือนะคะเพราะว่าหวานหลายนะคะ
ค่อยๆกินนะคะทุกคนค่ะเบิดยามใดก็ยามนั้นเนาะค่ะเนาะมันหวานหลายอะค่ะทุกคนแต่ใส่ถั่วก็กวนใส่น้ำตาลก็หวานพอแฮงแล้วนะคะทุกคนค่ะ
นะคะทุกคนกินไปนะคะเดินไปกินไปนะคะบ่เบิดเป็นจักเทื่อนะคะเพราะว่ามันหวานค่ะทุกคนสองพ่อลูกว่าฟ้าวกินทำไมสิได้ลองอันอื่นนะคะทุกคนอันนี้ก็อีกหนึ่งแท่งนะคะทุกคนค่ะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนถั่วขาวๆข้างนอกนะคะแล้วก็ถั่วข้างในอีกทีนึงนะคะผสมน้ำตาลนะคะทุกคนค่ะก็จะเป็น white chocolate ข้างในนะคะทุกคนทั้งอันเก่าทั้งอันใหม่ผสมกันกระทั่งได้เบิดอยู่เด้อค่ะเด้อในมือนี่ค่ะยามใดสิเบิดนะคะก็นี่นะคะทุกคนค่ะเราก็จะพากันเดินไปเรื่อยๆนะคะเดินไปกินไปนะคะทุกคนนี่ค่ะเราก็เดินทะลุออกมาตรงช่องนี้นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นอาคารศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนค่ะนี่นะคะล้วนแล้วแต่เป็นอาคารที่มีลักษณะศิลปะแตกต่างกันออกไปการตกแต่งการก่อสร้างก็แตกต่างกันออกไปนะคะทุกคนก็ยังสวยดูคลาสสิกนะคะแถวนี้นะคะในช่องนี้นะคะเราก็เดินทะลุออกมานะคะจากคลิปที่แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นนะคะตรงที่มีเจดีย์ข้างบนสีเขียวเพื่อนๆก็จะเห็นข้างหน้าไปแล้วอันนี้เราเดินทะลุออกมาข้างหลังนะคะทุกคนเราก็เดินกันไปเรื่อยๆนะคะทุกซอกทุกซอยทุกตอกทุกมุมก็จะทะลุกันได้นะคะทุกคนค่ะเราก็เดินกินไปเรื่อยๆนะคะในขณะที่เดินหนูก็ยังกำขนมอยู่นะคะทุกคนค่ะมันฝืดคอแห้งค่ะมันหวานมากนะคะทุกคนพ่อบ้านบอกว่ากิน2อันก็พอเนาะอีกอันนึงเอาไปกินโรงแรมพอนะเพราะว่าเราไม่มีน้ำนะคะทุกคนนี่เลยค่ะนี่เราก็ดูกันไปนะคะสวยมากค่ะทุกคนค่ะคือก็เหมือนเดิมนะคะข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหารร้านคาเฟ่นะคะร้านขายของทั่วไปนะคะข้างบนก็จะเป็นห้องพักเป็นโรงแรมนะคะทุกคนค่ะขออนุญาตยกกล่องสูงนิดนึงนะคะทุกคนเพราะคนหลายแฮงค่ะทุกคนนี่อันนี้สิ่งที่แม่บ้านปรารถนานะคะมันก็อยากซื้อเหมือนกันแต่พ่อบ้านบอกว่าซื้อแล้วเราก็ต้องหิ้วนะคะทุกคนกลัวมันช้ำกลัวมันเสียและอีกอย่างหนึ่งเราจะกินเลยไม่ได้นะคะเราต้องล้างก่อนนะคะแพ็คหนึ่งก็ประมาณ 170ถึง180 บาทนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะของมักของแม่บ้านนะคะพ่อบ้านบอกว่าโอ๊ยบ่เท่าใดนะคะพ่อบ้านชอบขนมหวานมากกว่านะคะนี่เลยค่ะทุกคนเราก็ทะลุออกมาอีกแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยค่ะทุกคนเห็นบ่งามแฮงค่ะทุกคนล้วนแล้วแต่แตกต่างกันออกไปการตกแต่งนะคะ การก่อสร้างนะคะ ทุกคน แต่ก็ยังคงสเต็ปตกแต่งแบบมีศิลปะแกะสลักนะคะ มีหุ่นปั้นนะคะ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองในแต่ละอาคารบ้านเรือนนะคะ ทุกคนที่สร้างขึ้นมานะคะ ทุกคนมองตรงไหนก็สวยไปหมดนะคะ ก็ทะลุกันออกมาตรงนี้ค่ะ ทุกคนถนนใหญ่นะคะ ทุกคนคะเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนวันนี้คือโปรแกรมเราจะอยู่ในเมืองนี้เต็มวันนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะงามบ่ทุกคนคือเอาตรงๆนะคะ ทุกคนค่ะพ่อบ้านดึงชายเสื้อไว้หลายรอบมากเลยนะคะ คือเราถ่ายแล้วก็แบบความสวยงามนะคะ ทุกคนจนเราลืมถึงว่าเราอยู่บนถนนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนอยากจะเข้าไปถ่ายใกล้ๆนะคะ การใช้รถใช้ถนนแล้วก็ยานพาหนะของคนในกรุงปรากประเทศเช็กนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆประเทศเยอรมันเลยนะคะ ก็จะส่วนมากก็จะเป็นรถยนต์นะคะ นี่ก็จะเป็นรถรางไฟฟ้านะคะ มีลักษณะแตกต่างหลายแบบนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ สีสันน่ารักมากค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ คนใช้รถก็ใช้ถนนก็จะ ไม่ดูวุ่นวายเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก็จะมีแค่รถยนต์เนาะนี่เลยค่ะทุกคนค่ะ เราจะเดินตรงไปตรงนู้นกันนะคะ เราจะหาทางออกนะคะ เพื่อที่จะ ไปสู่แม่น้ำนะคะ เราจะไปดูแม่น้ำกันนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เหตุผลที่พ่อบ้านดึงชายเสื้อไว้นะคะ เดินริมมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ พ่อบ้านว่าย่านซะเนาะย่านปลิวซะเนาะนะคะ กับบ่ทันได้ปลิวหรอกค่ะ เพราะว่ามีบอดี้การ์ดดึงเสื้อไว้อยู่นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆกันนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ ก็จะมีอาคารที่แบบทันสมัยบ้างนะคะ แล้วก็ยังคงสเต็ปนะคะ อาคารบ้านเรือนทรงเก่าทรงยุคก่อนยุคสมัยนู้นเลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ ทุกคนเห็นบอกข้างบนก็จะเป็นหุ่นนะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ หุ่นปั้นหุ่นแกะสลักนะคะ ทุกคนสวยมากเลยนะคะ ถ้าเราได้มายืนมองอาคารแบบจริงๆนะคะ เราก็จะดูว่า มันเป็นลักษณะแบบนี้เนาะหุ่นแตกต่างกันออกไปนะคะ ทุกคน
คือในสิ่งปลูกสร้างนะคะที่แต่ละอาคารที่เราเห็นนะคะทุกคนค่ะเราจะหยุดมองนะคะเพราะว่ามันดึงดูดความสนใจนะคะทุกคนค่ะไม่ใช่แค่ว่าเราจะมองแค่ผ่านๆนะคะคือเขาจะดึงดูดเราว่าเฮ้ยมันน่าทึ่งนะมันน่าสนใจนะมันมีอะไรต่างๆให้เราดูนะคะทุกคน
สำหรับท่านใดที่ชอบนะคะ ชอบในศิลปะแบบนี้นะคะ เหมือนพรนะคะพรก็ชอบเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อนๆจะบอกว่าวันวันหนึ่งมันผ่านไปเร็วมากเลยนะคะทริปนี้เป็นทริปท่องเที่ยวที่แบบสั้นมากนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าทุกคนเห็นไหม
ในแต่ละอาคารถ้ามันดูทึ่งนะคะ เราจะใช้เวลาในการดูนี่นานมากเลยนะคะ อย่างเช่นอาคารหลังนี้นะคะทุกคนค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้เห็นของจริงนะคะ เพื่อนๆจะบอกว่าฉันอยากดู ฉันอยากนั่งดูนานๆ เพราะว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมาก ทุกคนเห็นไหมคะหุ่นข้างบนนะคะ แล้วก็หลังหุ่นขึ้นไปนะคะ จะเป็นเหมือนเจดีย์ข้างบนแล้วก็แกะสลักนะคะ ลวดลายต่างๆด้วยนะคะ ทุกคนคะนี่เลยค่ะ ใจจริงก็อยากจะพาทุกคนเข้าไปดูนะคะ แต่เราก็ไม่มีเวลาเนาะ เราก็เป็นนักท่องเที่ยวที่มาแค่ 3-4 วันนะคะ เราก็อยากเห็นอาคารอื่นๆด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เรามีนัดนะคะที่เราจะไปเดินข้ามสะพานกันนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ เราก็ได้แค่ถ่ายแบบซูมนิดๆให้เพื่อนๆดูนะคะ ย่านรถต่ำกับพอแห้งนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าถนนนะคะ คือสับสนมากเลยนะคะ ถ้าไม่ใช่คนในเมืองนี้นะคะ ทุกคนเราข้ามถนนไม่เป็นเลยนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ นี่คือแม่น้ำที่เราเดินทะลุออกมานะคะ ทุกคนค่ะนะคะ นี่เราจะไปเดินสะพานกันต่อนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ รอชมคลิปต่อไปนะคะ ทุกคน